กราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สายธรรมสัมมาสัมพุทธะ ปัจฉิมาสัมพุทธะ ทุกๆพระองค์ ด้วยความเคารพนอบน้อม ลูกขอนำเสนอการสรุปธรรมะของคุณแก้ว นามสมมุติขอรับ
สวัสดีครับ ผมจะมาสรุปหัวข้อธรรม ปัญญาก้าวที่สี่แห่งความพ้นทุกข์ ทุกวันนี้ ดวงจิตส่วนมากมีแต่ปัญญาทางโลก คือใช้สมองในการท่องจำ มีความรู้สึกนึกคิด ปรุงแต่งประมวลผลว่าต้องเป็นเช่นนั้นเช่นนี้ ถูกหลอกให้หลงด้วยอำนาจกิเลส เพลิดเพลิน มัวเมา สร้างความทุกข์ไม่รู้จักจบสิ้น ตราบใดดวงจิตนั้นยังไม่พบปัญญาธรรม ไม่มีโอกาสจะพ้นทุกข์ได้เลย จึงมาทำความเข้าใจเสียใหม่ว่า ปัญญาธรรมมีสภาวะธรรมเป็นเช่นไร มีแบบไหนบ้าง เพื่อจะก้าวข้ามทะเลแห่งความทุกข์โดยต้องฝึกฝนดวงจิตให้เกิดสว่างไสว เป็นดวงจิตสว่างไสวที่เกิดจากดวงจิตที่รู้ตื่นแล้ว เห็นแจ้งตามความเป็นจริงในวัฏสงสาร ซึ่งพิจารณาให้เห็นทั้งสองด้าน คือด้านที่หนึ่ง มีกิเลสตัณหาครอบคุมจิตให้ลุ่มหลงในสิ่งต่างๆ ด้านที่สอง สิ่งสมมติว่ามีอยู่แล้ว ที่แท้จริงไม่มีสุขอยู่ทุกข์อยู่ไม่มีสุข เมื่อปฏิบัติเห็นความเป็นจริงอย่างรู้ตื่นอย่างแจ่มแจ้ง ยิ่งเกิดปัญญามากเพียงใด ความสว่างไสวจะเกิดขึ้นกับดวงจิต สามารถดำเนินชีวิตด้วยความรู้ตื่น รู้แจ้ง เข้าใจแจ่มแจ้งว่าชีวิตดำเนินไปตามเหตุปัจจัย และรู้ว่าต้องเดินไปตามหมวดเหตุของชีวิต ลักษณะเช่นนี้แหละ เรียกว่ามีปัญญาธรรม ที่ปราศจากความคิดปรุงแต่ง ไม่มีตัวตน เป็นความคิดของเราของเขา ปราศจากกิเลสตัณหา มีแต่แสงสว่างจากจิตที่สงบตั้งมั่น มีพลังจิต รู้ตื่นเห็นแจ้ง เบื้องหลังของชีวิต ให้ดำเนินชีวิตตามความเป็นจริง คุณค่าของการฝึกฝนปัญญาธรรม การฝึกฝนปัญญาธรรม ก่อเกิดในดวงจิตของตน ให้มีความสว่างมากยิ่งขึ้นไป จนกว่าจะสว่างไสว รู้เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างตามความเป็นจริง โดยเฉพาะ รู้ทะลุแจ่มแจ้งในเรื่องกายกรรมกิเลสตัณหา และยังทรงสภาวะธรรมแห่งจิต ก็จะเป็นผู้รู้ตื่นสว่างไสวอยู่ ฝึกฝนเรียนรู้ให้เข้าใจปัญญาธรรม ตั้งแต่ระดับต้นระดับกลางระดับสูงสุด ก่อให้เกิดขึ้นในตัวเอง เพื่อที่จะรู้เห็นเข้าใจได้ทันที รู้แจ่มแจ้งสภาพตามความเป็นจริง สว่างไสวทั้งในอดีตปัจจุบันอนาคต จะได้ไม่ทำอะไรผิดพลาดต่อไป ฝึกฝนตน ให้แจ้งว่าเป็นผู้มีปัญญาเต็มกำลังมากน้อยเพียงใด ที่พร้อมจะช่วยเหลือผู้อื่นได้มากน้อยเพียงใด ถ้ายังมีแสงสว่างปัญญาไม่มากพอ ก็ช่วยเหลือตนเองก่อน ดับการเกิดของตน แล้วค่อยไปช่วยเหลือผู้อื่นต่อไป ฝึกฝนการนำเอาปัญญาธรรม มาใช้นำทางในการดำเนินชีวิตของตน พิจารณาเข้าใจ อดีตปัจจุบันอนาคตให้แจ้ง ตามความจริงที่ปรากฏชัด แล้วดำเนินไปตามความเป็นจริง แล้วจะไม่เกิดข้อผิดพลาด เป็นผู้รู้ตื่นเหนือความจริง ความจริงเข้าถึงความจริงซึ่งถึงพระนิพพาน สุดท้ายแล้วจะต้องฝึกฝนปฏิบัติ บนเส้นทางชีวิตที่ดีและถูกต้อง ทำตนให้แจ้ง ในเรื่องทุกสิ่งทุกอย่าง จนจบในเรื่องกาย กิเลสกรรม ถึงแม้มีปัญญาสว่างสวยเพียงใด การนำชีวิตก็ต้องไปตามเหตุตามกฎธรรมชาติ จบกิจสมมุติแต่ อย่างรู้ตื่น ขอบคุณมากครับ
ขอบุญกุศล จากการใช้เสียงเป็นธรรมทาน จงบังเกิดแก่คุณแก้ว นามสมมุติ ด้วยเทอญ